กรี๊ดออกมา อัลฟา อัลฟา จะอัลฟา ล่าสุดครับ
ตอนนี้ย้ายโลแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ราชมัง
อ๋อเราอยู่ราชมังอยู่
ย้ายโล เปลี่ยนโล
เฮ้ยช็อต feel สุดๆเลยนะ อีกเลยเนาะ เออ อืม พูดอะไรเดี๋ยว
กินข้าวยังคะ กินข้าวยังคะ
ข้าวยังค่ะ ไม่ละ ฉันยังเป็นรอยยิ้มที่เจือนๆอยู่นะจะ พูดกันตามตรงเลย อ่ะเอาฟอร์ดออกจากเฟรมก่อน จะขอบอกว่า คือคราวนี้มุกหงุดหงิดจริงๆนะเพราะว่ามุกรู้สึกว่าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้แล้วก็แบบ เราตามมาอีกแล้วอ่ะเก็ตปะแบบ แล้วคิดว่าแบบน้องๆเขาจะแบบรู้สึกยังไงกันเก็ตไหม ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ อยู่ไหนแต่ไปหมดแล้วไปหมดแล้วค่ะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าอยากให้น้องจำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ มาในวันที่ถูกต้องมาในวันที่มันเหมาะที่มันควร
เจอกันตามงานอีเวนต์
อย่าให้จำกันไปแบบที่รู้สึกไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ย เรามุกคิดว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควรเพราะว่าก็แต่งตัวปิดหน้าปิดหมวกอะไรมามิดชิดแล้วแบบต้องการอะไรแบบว่า เอาโมเมนต์แบบนี้ แบบ ไม่มีประโยชน์อะสู้ให้น้องแบบเขามองแล้วเขารู้สึกว่าเขา
น่ารัก
น่ารักเขารักแฟนคลับคนนี้รักแฟนคลับทุกคนอย่างเงี้ยดีกว่าไหมอย่างเงี้ย อ่ะน้องๆมา ลงก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะงุนบ๊ายบาย
จะหงุดหงิดเธอ